สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ใหม่และเก่าทุกท่านนะครับและก็ท่านที่เข้ามารับชมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับพบกันประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ วันนี้ก็มีแนวทางข้อมูลมานำให้ทุกท่านพิจารณานะครับเลขเด็ดสายฟ้าผ่าให้เลขแม่นเข้ามาแล้วห้างวดติดตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดตำราเรียงเบอร์งวดที่แล้วก็เข้าสองตัวกลับนะครับ ครับตำราเรียงเบอร์นะครับประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ก็ไปชมคลิปย้อนหลังที่ผมทำไว้ได้นะครับ เลขเด็ดตำราเรียงเบอร์นะครับก็ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับก็เข้าตัวโต๊ดนะครับงวดนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับครับก็ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนก็เข้าต่อเนื่องสองงวดซ้อนแล้วนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ ก็ไปชมคลิปย้อนหลังที่ผมทำไว้ได้นะครับ เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็ให้นะครับแนวทางมาห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับเจ็ดห้าก็เข้าตรงๆนะครับวันนี้เราก็มาลุ้นว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีวันนี้ก็สี่สำนักนะครับมานำให้ทุกท่านพิจารณาท้ายคลิปเราก็สรุปเน้นๆอีกทีหนึ่งนะครับก็ดูให้จบนะครับ แนวทางตัวเลขอาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างปะปนกันไปนะครับพยายามจะตั้งใจคัดสรรหวยรัฐบาลที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดมาให้คอหวยรัฐบาลและแฟนๆช่องแดง Channel ของเราได้เลือกชมกันนะครับการันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับก่อนจะไปติดตามก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับเราก็มาชมแนวทางข้อมูลเลขเด็ดสายฟ้าผ่า นะครับเคยให้แม่นเข้ามาแล้วนะครับห้างวดติดงวดนี้ก็มีให้เด่นมาชุดสามตัวนะครับ สี่ ห้า เก้า แล้วก็หนึ่ง ห้า สองตามมาด้วยหก ห้า ศูนย์คราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับก็ให้เน้นๆมานะครับ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้าตามมาด้วยแนวทาง ห้า หก หก ห้า ครับสำหรับแนวทางห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้านี้ก็ชนกับของอาจารย์กบนะครับตามมาด้วยแนวทาง ห้าส อง สอง ห้า สำหรับแนวทาง ห้าสองสองห้า นี้ก็ชนกับอาม่าไฮดาบนะครับตามมาด้วยแนวทาง ห้าเก้า เก้าห้า ครับสำหรับแนวทาง ห้าเก้าเก้าห้า นี้ก็ชนกับของอาจารย์กบนะครับตามมาด้วยแนวทาง สามสอง สองสาม ครับสำหรับแนวทาง สามสองสองสาม นี้ก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลครับตามมาด้วยแนวทาง สามห้า ห้าสาม ครับสำหรับแนวทาง สามห้าห้าสาม ประจำงวดนี้ก็น่าพิจารณาครับก็ชนอยู่หลายสำนักครับก็ชนกับนำลาภโค้งสุดท้ายและก็ทรัพย์เศรษฐีนะครับสำหรับแนวทาง สามห้าห้าสาม ครับตามมาด้วยแนวทาง สามสี่สี่สาม ครับสำหรับแนวทาง สามสี่สี่สาม นี้ก็ชนกับเลขพิเศษนะครับตามมาด้วยแนวทาง สามแปด แปดสาม แนวทาง สามแปดแปดสาม นี้ก็ชนกับของเลขนำลาภนะครับครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขเด็ดสายฟ้าผ่าก็นำไปทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับติ๊งติ๊งไว้รอเลยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางและข้อมูลใหม่ๆคลิปต่อๆไปของช่องแดง Channel นะครับถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลนะครับเลขเด็ดตำราเรียงเบอร์งวดที่แล้วก็เข้าสองตัวกลับนะครับงวดนี้ก็ให้เน้นๆมาชุดสองตัวนะครับก็แนวทางสอง สอง สอง สาม สำหรับแนวทางสอง สามก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลนะครับตามมาด้วยแนวทาง สอง แปด สี่ สอง ครับสำหรับแนวทางสอง แปดกับสี่ สองนี้ก็ชนกับย่าโมออกศึกนะครับตามมาด้วยแนวทาง สี่ สาม สำหรับแนวทาง สี่ สาม นี้ก็ชนกับเลขพิเศษตามมาด้วยแนวทาง สี่ แปด แนวทาง สี่ แปด นี้ก็ชนกับย่าโมออกศึกนะครับตามมาด้วยแนวทาง หก สอง แนวทาง หก สอง นี้ก็ชนกับเลขนำลาภนะครับตามมาด้วยแนวทาง หก สาม หก ห้า สำหรับแนวทาง หก สาม หก ห้า นี้ก็ชนกับทรัพย์เศรษฐีนะครับตามมาด้วยแนวทาง แปด สอง แปด สอง นี้ก็ชนกับย่าโมออกศึกนะครับตามมาด้วยแนวทาง แปด สาม แปด สาม นี้ก็ชนกับเลขนำลาภ ตามมาด้วยแนวทาง แปด ห้า แปด ห้า นี้ก็ชนกับของเจ้าพ่อปากแดงนะครับ ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลเลขเด็ดตำราเรียงเบอร์ก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็เข้าต่อเนื่องนะครับสองงวดซ้อนแล้วงวดนี้เราก็มาชมมาลุ้นกันว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่าเป็นงวดที่สามหรือเปล่านะครับครับก็ตามมาด้วยแนวทางนะครับเลขสามตัว หก สอง สาม ตามมาด้วยเก้า สอง หนึ่ง ตามมาด้วยเจ็ด สอง แปด ตามมาด้วยหนึ่ง สี่ สาม ตามมาด้วยศูนย์ แปด สามคราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับก็ให้เน้นๆมานะครับสอง สาม สาม สองสำหรับแนวทางสอง สาม สาม สองนี่ก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลตามมาด้วยแนวทางสอง หก หก สองสำหรับแนวทางสอง หก หก สองนี่ก็ชนกับเลขนำลาภ ตามมาด้วยแนวทางสอง แปด แปด สอง แนวทางสอง แปด แปด สองนี่ก็ชนกับย่าโมออกศึกตามมาด้วยแนวทาง สาม สี่ สี่ สามแนวทางสาม สี่ สี่ สามนี้ก็ชนกับของเลขพิเศษ ตามมาด้วยแนวทาง สาม หก หก สามแนวทางหก สาม สาม หกนี้ก็ชนกับย่าโมออกศึกตามมาด้วยแนวทาง สาม แปด แปด สามแนวทางสาม แปด แปด สามนี้ก็ชนกับเลขนำลาภครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเสือตกถังพลังเงินดีก็ผลงานดีนะครับงวดนี้ก็ให้เด่นมานะครับ ให้เด่นที่หนึ่ง กับหกนะครับก็มีชุดสามตัวนะครับก็ให้เน้นๆมา ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า ตามมาด้วยแนวทางสี่ หก สาม เก้า หก ห้า เก้า หก แปดตามด้วยเก้า สี่ ห้า ครับคราวนี้เรามาดูชุดสองตัวนะครับก็เน้นๆมาที่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สำหรับแนวทางหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นี้ก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลตามมาด้วยแนวทางหก ห้า หก ห้านี้ก็ชนกับของเลขนำลาภนะครับตามมาด้วยแนวทางหนึ่ง หก และก็ตามมาด้วยแนวทางสี่ เก้าสำหรับแนวทางสี่ เก้าก็ชนกับย่าโมออกศึกตามมาด้วยแนวทางสาม หนึ่ง และตามมาด้วยแนวทาง หก สาม ตามมาด้วยแนวทางสี่ ห้าสำหรับแนวทางสี่ ห้านี้ก็ชนกับเลขนำลาภ ตามมาด้วยแนวทางหก หนึ่ง และตามมาด้วย แนวทางห้า หก และตามมาด้วยแนวทางหก แปดสำหรับแนวทางห้า หก หก แปดนี้ก็ชนกับม้าสีหมอก และก็ตามมาด้วยแนวทางสาม หกสำหรับแนวทางสาม หกนี้ก็ชนกับย่าโมออกศึก คราวนี้เรามาดูระวังเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ลก็มีแนวทาง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ตามมาด้วย เก้า สาม สาม ตามมาด้วย หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ หก หก ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดี ก็นำมาทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณานะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับเลขสำหรับสี่สำนักนี้ที่ชนกันนะครับ ก็มีเด่นๆ ห้าหกหกห้า ห้าหกหกห้า ของสายฟ้าผ่านะครับ ก็ชนกับของตำราเรียงเบอร์นะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ห้าหกหกห้า แล้วก็ชนกับของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ห้าหกหกห้า ก็ชนอยู่สามสำนักนะครับ ก็มี สามสอง สองสาม ของสายฟ้าผ่า ก็ชนกับเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน นะครับ สองสามสามสอง แล้วก็ชนกับของเลขเด็ดตำราเรียงเบอร์นะครับ สองสามสามสอง ก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่จะหยิบจับเอาไปลงทุนในการเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบเอาไว้เลยนะครับ ผลงานเข้ามากกว่าหลุดนะครับ ที่นำมาฝาก ถ้าชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชมและกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีและก็เฮงๆประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ครับเจอกันแนวทางข้อมูลใหม่ๆคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ